ค่ะเราไปดูกันที่งานจัดโครงการที่ถือว่าเป็นการสนับสนุนความร่วมมือระหว่างประเทศก็ว่าได้ค่ะ ซึ่งทางด้านนายจักริดกาญจนศูนย์กงสุลใหญ่ณเมืองโกตาบารูรัฐกลันตันประเทศมาเลเซีย ก็ได้มีการนำคณะกลุ่มไทยสยามที่อาศัยอยู่ในรัฐกลันตันประเทศมาเลเซียค่ะ เดินทางมาเที่ยวในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสซึ่งก็ได้มีการเที่ยวเชิงวัฒนธรรมในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสของเราค่ะ ส่วนการเดินทางมาท่องเที่ยวในครั้งนี้ก็ใช้ชื่อว่าบางนราน่าเที่ยวนั่นเองค่ะ
วันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นายจักริด กาญจนศูนย์ กงสุลใหญ่ณเมืองโกตาบารูรัฐกลันตันประเทศมาเลเซีย นำคณะกลุ่มไทยสยามที่อาศัยอยู่ในรัฐกลันตันประเทศมาเลเซียจำนวน เจ็ดสิบ คน เดินทางมาท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส ซึ่งได้เข้าเที่ยวชมเชิงวัฒนธรรมในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส โดยใช้ชื่อว่าบางนราน่าเที่ยว ทั้งนี้เพื่อให้กลุ่มชาวไทยสยามได้สืบสานประเพณีและวัฒนธรรมในพื้นที่ โดยเฉพาะการนำกลับไปเผยแพร่และเล่าสู่ลูกหลานต่อไป ด้านนายจักริด กาญจนศูนย์ กงสุลใหญ่ณเมืองโกตาบารูกล่าวว่าการจัดโครงการลักษณะนี้ถือเป็นเรื่องดี เพราะขณะนี้ชาวไทยที่อยู่ในพื้นที่รัฐกลันตันมีจำนวนเพิ่มขึ้น และลูกหลานก็ไม่เคยเดินทางมาเที่ยวในประเทศไทย การได้เห็นความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวไทยในพื้นที่ก็สามารถที่จะกลับไปถ่ายทอดได้ ส่วนสถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นนั้น กงสุลใหญ่ณเมืองโกตาบารูกล่าวว่าทุกคนไม่มีความกังวล เพราะรู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากกลุ่มคนบางกลุ่มเท่านั้น ซึ่งส่วนใหญ่ยังคงสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ และสามารถท่องเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆได้ สำหรับกำหนดการกลุ่มไทยสยามวันนี้ได้เที่ยวชมความงามพระตำหนักทักษิณราชนิเวศน์และวัดเขากง พร้อมชมเกษตรทฤษฎีใหม่ภายในศูนย์การศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และในช่วงเย็นได้ร่วมกิจกรรมกระตุ้นเศรษฐกิจที่จังหวัดนราธิวาสจัดขึ้นบริเวณริมเขื่อนท่าพระยาสาย อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส